เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยกันดีกว่าในช่วงเที่ยงวันนี้นะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ กระแสเจลีกในไทยแซง กัลโช่ชี้แมตช์ที่จุดประกายแฟนบอลไทย โดยในช่วง สองถึงสาม ปีหลังที่ผ่านมากระแสความนิยมในศึกฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นในประเทศไทยได้รับกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะในเมืองไทย โดยพุ่งขึ้นจากปี สองพันสิบสาม ที่มีผู้สนใจอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทางปี สองพันสิบเก้า นั้นที่ผ่านมาพุ่งถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการรายงานของเมโกมิโคยามะ ผู้บริหารต่างประเทศของเจลีกซึ่งความสนใจฟุตบอลเจลีกในเมืองไทยนั้นแซงหน้า กัลโช่ เซราตรีที่มีคริสเตียโน โรนัลโดและก็ลีกเอิงฝรั่งเศสที่มีเนย์ม่าร์สตาร์ดังค้าแข้งอยู่โดยเป้าหมายต่อไปในภูมิภาคนี้ของเจลีกหวังเห็นการยกระดับขึ้นไปให้เกิดการแข่งขันที่สูงมากยิ่งขึ้นกับลีกที่มีมาตรฐานสูงอย่างลาลิก้าสเปนและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษในแง่ของการให้ความสนใจนั่นเอง หนึ่งในโมเมนต์ที่สำคัญที่ประเทศไทยให้ความสนใจในเจลีกนั้นรวมไปถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกเหนือจากการไปค้าแข้งชนาธิปสงกระสินกับทางสโมสรฟุตบอลคอนโซเลสโปรมาแล้วนั้นยังมีประเด็นที่ทำให้เจลีกในเมืองไทยพุ่งแรงนะฮะเป็นอย่างมากเลยซึ่งทางด้านของทางเมโกมิโคยามะผู้บริหารต่างประเทศของศึกเจลีกได้เผยมาว่าเกมการแข่งขันระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับทาง เอฟ ซี โตเกียวในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งชี้วัดแชมป์การลงสนามของธีราทรบุญมาทันรวมไปถึงยิงประตูได้นั้นพร้อมกับการคว้าแชมป์เจลีกได้สำเร็จ โดยกลายเป็นอีกจุดเปลี่ยนที่สำคัญของศึกเจลีกในเมืองไทยและก็ภูมิภาคอาเซียนซึ่งผู้เล่นจากไทยนั้นพัฒนาขึ้นจากกลยุทธ์เจลีกอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยเป้าหมายของเจลีกนอกเหนือจากการให้โอกาสนักเตะอาเซียนนะฮะค้าแข้งในญี่ปุ่นแล้วยังหวังช่วยยกระดับการพัฒนาขีดความสามารถนักเตะชั้นนำของภูมิภาคนั้นกลับไปรับใช้ทีมชาติซึ่งฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก จะมีการเพิ่มจำนวนทีมในรอบสุดท้ายซึ่งทุกอย่างจึงต้องเติบโตในทุกด้านไปพร้อมๆกันนั่นเองเป็นว่างานนี้กระแสของทางศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นนั้นทำให้คนไทยนั้นสนใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่มีนักเตะไทยนะฮะไปค้าแข้งทางญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับไม่แน่นะผมอาจจะเป็นหนึ่งในลีกของเอเชียของเราที่เทียบเคียงเท่ากับทางพรีเมียร์ลีกของยุโรปก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันในอนาคตในต่อไปนะผมว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกจัดประกวดภาพวาดมุ้ยธีรศิลป์ชิงเสื้อเบอร์ ยี่สิบสาม ของทางชิมิสึ โดยกันที่ทางคอศิลปะห้ามพลาดกันโดยเด็ดขาดนะฮะ เจลีกเปิดให้แฟนบอลแสดงฝีมือวาดภาพเจ้ามุ้ยในสไตล์ของคุณ ชิงเสื้อพร้อมลายเซ็นของธีรศิลป์แดงดาหนึ่งรางวัลหมดเขตส่งวันที่หกธันวาคมนี้ เวลาสี่ทุ่มตรงนะฮะ โดยการในการแสดงฝีมือวาดภาพของคุณมาเยือนพวกคุณแล้ว หลังจากที่ทาง Facebook นะผมของทางเจลีกเจลีกของลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่น ได้เปิดให้แฟนบอลร่วมสนุกกับกิจกรรม ส่งภาพวาดชิงเสื้อแข่งขันสโมสรชิมิสุเอสเพาพร้อมลายเซ็นของมุ้ยธีรศิลป์แดงดา ที่มีชื่อภาษาไทยหนึ่งรางวัลนะฮะ ทางนี้เพียงทำการกติกาง่ายๆนะผมส่งภาพวาดของธีรศิลป์แดงดาในชุดแข่งของชิมิสุเอสเพาที่คิดว่าเจ๋งที่สุดแบบสไตล์ของคุณ ผ่านช่องทางอีเมล เจลิก ไอ เอ็น ที แอล แอท จีเมล ดอท คอม โดยสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่หกธันวาคมนะฮะ และก็จะปิดรับสมัครผมในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาและจะมีการคัดเลือกหาผู้โชคดีภายในวันอาทิตย์ที่ สิบสามธันวาคมตามลำดับนั่นเอง สำหรับทางมุ้ยธีรศิลป์แดงดาคนนี้เตรียมช่วยต้นสังกัดทางชิมิสุเอสเพาทำศึกเจลีก สองพันยี่สิบ แมตช์วีลีก ยี่สิบเก้า นะฮะด้วยการยกพลขึ้นบกไปเยือนโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ที่สนาม เอ็น เอส เค Spring มิซึซาวะฟุตบอลสเตเดียม จะเตะกันเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทยครับเอานะผมเป็นว่างานนี้มีงานสนุกให้เล่นกันอีกครั้ง ใครที่อยากจะได้เสื้อชิมิสุเอสเพาแบบฟรีๆนะผมก็ส่งรูปวาดประกวดไปได้เลยนะฮะ งานนี้แจ่มแมวอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แข้งไทยท็อปฟอร์มติดทีมยอดเยี่ยมไทยลีกเกมที่ สิบสอง เกินครึ่งกันเลยทีเดียว โดยกันที่ไทยลีกสัปดาห์ที่ สิบสอง นะผมผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือโฉมหน้า สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมจะมีใครกันบ้างนั้น เรามาดูกันได้เลย เริ่มจากผู้รักษาประตูนะผมก็จะเป็นธนชัยหนูราชของทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โดยผลเสมอของสวัสดิ์แคทในเกมที่บุกมาไล่เจ้า เอส ซี จี เมืองทองไปหนึ่งต่อหนึ่งนั้น ต้องยกเครดิตให้กับทางธนชัยไปเต็มๆนะฮะ เพราะเขาคนนี้มีความมั่นใจในการตัดบอล และก็ช่วยเซฟจังหวะสำคัญเอาไว้ได้หลายครั้งช่วยพาทีมเก็บแต้มออกจากทาง เอส ซี จี Stadium ได้สำเร็จ ต่อมากองหลังสันติภาพจันง่อมของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยเจ้าเก้งคนนี้วิ่งแบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปี วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมรุกและก็เกมรับตลอดทั้งแมตช์นะฮะ ช่วยไล่บอลผู้เล่นชลบุรีแบบไม่มีหมดก่อนจะพาทาง บี จี ปทุม เก็บสามแต้มสำคัญนะฮะ ส่งเดอะแรบบิทตีตั๋วลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จเป็นทีมแรกของเขา ต่อมาก็จะเป็นกองหลังวรวุฒินามเวชจากการท่าเรือ เอฟ ซี การที่ทางวรวุฒิได้ยืนคู่กับทางเอเลียสเดลเลาะนะฮะทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์ท่าเรือนั้นโดดลงตัวเป็นอย่างมากมายสำหรับเกมของทาง สุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่ต้องคอยประกบดาวยิงตัวเก่งอย่างเอริอันโดที่มีรูปร่างใหญ่และก็แข็งแรง แต่ทว่าเจ้าหนึ่งคนนี้ก็เก็บกวาดเรียบร้อยจนพาทีมเก็บคลีนชีทได้สำเร็จ ต่อมาก็จะเป็นกองหลังเควินดีรมลำของการท่าเรือ เอฟ ซี ในเกมดวลกับทางสุพรรณบุรีนะผมทางเควินนั้นมีโอกาสโชว์การเติมเกมรุกที่ดุดันและก็มีโอกาสแอสซิสต์ให้กับเพื่อนได้หลายครั้งก่อนจะมาเรียกจุดโทษและก็ยิงประตูที่สี่ปิดกล่องให้กับทางการท่าเรือเปิดสนามแพสเตเดียมเอาชนะช้างศึกยุทธถีไปสี่ต่อศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นกองกลางเควินอินเกรโซของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยในเกมที่ออกไปเยือนสุโขทัยอินเกรโซคนนี้ทำผลงานได้น่าพอใจด้วยการยิงไปหนึ่งประตูและก็หนึ่งแอสซิสต์นอกจากนี้ยังช่วยเกมรับคอยตัดเกมแดนกลางของเจ้าถิ่นได้อยู่หมัดก่อนจะพาทางบุรีรัมย์นั้นบุกเก็บคลีนชีทถึงถิ่นค้างคาวไฟ เจ้ามากองกลางโกซุนกิของการท่าเรือ เอฟ ซี ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ เกมกับทางสุพรรณบุรีนั้นห้องเครื่องแดนกิมจิคนนี้เชื่อมเกมรุกได้ไหลลื่นและก็ยืนคุมแดนกลางได้ดีมีจังหวะตัดบอลช่วยทีมได้หลายครั้งอีกด้วยในเกมเกมนี้ คนต่อมาก็จะเป็นกองกลางสุมัญญาปุริสายจากทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยการนี้สุมัญญาแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นและก็คลาสบอลที่ดีมากเลยนะฮะทั้งจังหวะการจ่ายบอลหรือแม้แต่ลูกยิงไปสองต่อศูนย์ที่ทางเจ้าตั๊กนั้นซัดใส่ชลบุรีก็เป็นการเข้าทำที่อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยแถมยังวิ่งพล่านไปทั่วสนามแบบไม่มีหมดอีกด้วยครับ ต่อมาก็จะเป็นกองหน้าเซอร์คิโอโซเรสจากการท่าเรือ เอฟ ซี โดยกันนี้หากจะหาแข้งที่โดดเด่นที่สุดของการท่าเรือนั้นก็ต้องยกให้เขาคนนี้นะฮะเซอร์คิโอโซเรสผู้เป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกที่ทางสิงห์เจ้าท่าจะขาดไปไม่ได้เลยโดยเกมกับทางชลบุรีนั้นโซเรสคนนี้ก็ยิงคนเดียวถึงสองประตูช่วยการท่าเรือนั้นเก็บชัยชนะฉลองการกลับมาเล่นที่แพสเตเดียมได้อย่างสวยสดงดงาม ต่อมาก็จะเป็นกองหน้ายานิกโบลี่ของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ดาวยิงชาวโกดีวัวนะครับผมแสดงให้เห็นถึงความเป็นเพชฌฆาตด้วยการเหมาคนเดียวสองประตูและก็เป็นการทำประตูที่มีทั้งความคมและก็กึ๋นของศูนย์หน้าอย่างแท้จริง ต่อมาคนสุดท้ายก็จะเป็นกองหน้าเจนรบสามเภาดีของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด เกมพบกับทางชลบุรีนั้นเป็นอีกแมตช์ที่ทางเจนรบคนนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นป่วนเกมรับฉลามชลจนหัวปั่นกันเลยนะฮะและยังมีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูที่ทาง บี จี ปทุมได้อีกต่างหากทั้งยิงทั้งส่งให้สุดสวยเลยนะฮะก่อนที่เขาคนนี้จะแอสซิสต์ให้กับทางสุมัญญายิงเข้าประตูไปสองต่อศูนย์ให้กับทีมเอาชนะลูกทีมโค้ชเตี้ยไปได้สองต่อหนึ่งในเกมเกมนี้ และนี่ก็เป็นการพูดถึงนักเตะยอดเยี่ยมของประจำสัปดาห์นี้นะฮะของศึกไทยลีกที่มีนักเตะไทยนั้นเข้าข่ายกันเพียบกันเลยถือว่างานนี้ฟุตบอลไทยกลับมาแล้วนะจ๊ะ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ นักบอลเก่ามอมถนัดแดกลงรูปใส่ชุดบอลเต็มรูปแบบพร้อมถามเล่นตำแหน่งอะไรดีโดยงานนี้นะผมถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกรอยยิ้มได้อย่างมากมายเลยนะฮะหลังจากที่ทางมอมถนัดแดกแฟนเพจ Facebook และก็ช่อง YouTube ชื่อดังได้สร้างลงรูปมอมถนัดแดกหรือพี่เสกสหัสวัฒน์นะฮะอชอบชิงชัยลงรูปใส่ชุดนักฟุตบอลเต็มรูปแบบของลำปาง เอฟ ซี พร้อมตั้งแคปชั่นตำแหน่งอะไรดี หลังจากหม่อมถนัดแดกนะผมลงรูปนี้ก็มีแฟนเพจเข้ามากดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์แซวหม่อมถนัดแดกคนนี้ไปจำนวนมากกันเลยทีเดียวสำหรับพี่เสกคนนี้หรือว่าหม่อมถนัดแดกนะฮะที่เรารู้จักกันในยูทูบเบอร์ชื่อดังสมัยเด็กนั้นพี่แกตอนอายุสิบห้าปีเคยเป็นนักฟุตบอลให้กับทางเซนต์จอห์นและเคยได้รองแชมป์ฟุตบอลกรมพละศึกษาซึ่งนัดชิงเจอกับโรงเรียนอรรถวิทย์พาณิชยการอีกต่างหาก โดยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะผมก็โพสต์กันอย่างฮานะฮะอย่างเช่นคอมเมนต์ที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับผมประตูดีกว่าครับมอมไม่เหนื่อยวิ่งด้วยยืนบังแค่อย่างเดียวก็เต็มประตูแล้ว หรือคอมเมนต์ต่อมานะฮะ หน้าเป้าก็พอครับพุ่งล้มในกรอบเขตโทษบ่อยๆครับ หรือคอมเมนต์ต่อมานะฮะปีกขวาดีกว่าฮะทอดเนื้อนุ่มๆโอ้โหอิ่มอร่อยอย่างแน่นอน หรือคอมเมนต์สุดท้ายจะบอกว่าคุณเลิศทางซ้ายนะฮะไปเป็นคุณเลิศคนแบกน้ำกันดีกว่าครับโอ้โหนะฮะแต่ละคอมเมนต์นี้ก็มากวนมาฮามาจิกมากัดมาแซวกันเพียบเลยนะฮะแต่พอไปดูรูปพี่แกเนี่ยตอนสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นนะผมขาโจนี้หน้าตาลูกครึ่งอีกต่างหากสาวๆสมัยนั้นคงจะชอบน่าดูพี่แกคงจะแบบหนุ่มเสน่ห์ไฟแรงอย่างแน่นอนแต่ปัจจุบันนี้คงทำไม่ได้แล้วนะฮะเมียตบหัวแตกอย่างแน่นอนนะครับผมลองไปทำดูสิครับพี่หม่อม และนี่นะผมก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ